ก็บ่ได้ไปคิดอิหยังเนาะอยู่ขึ้นมาก็ เนี่ยไปหาต้นกล้วยกะ ต้นกล้วยก็งามคือจั่งแบบ มีความสุขนำเจ้าของเนาะ
<laughs>
นั่นล่ะ
ครับ
ม่วนในใจเจ้าของนั่นล่ะว่าเจ้าของ เฮ็ดได้จั่งซี้นะดุกรัสเซีย กับปลาดุกอุยใส่กันเลยอย่างละ200
ครับเอาใส่กันเลย โอ้พี่ครับปลานิ่นก็มาแล้วครับพี่น้องครับ
เลี้ยงเล่นๆไว้เถอะเบิ่ง
ครับพ่อกินแล้วเนาะแม่เนาะปลานิ่นนี่
ปลานิลพอกินแล้วปีใหม่นี่ล่ะแม่สิขายอยู่
พ่อ โอ้หลายปานนี้ก็สิเหลือกินก็สิได้ขายได้เนาะแม่เนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาชม สวนผสมผสานสวยๆครับ เฮ็ดสดๆใหม่ๆแต่ว่าได้ผลทั้งกินทั้งขายครับพี่น้อง เป็นตะเบิงแห้งๆครับแปลงแม่เพิ่น <laughs> เป็นแปลงของแม่แอนครับแม่แอนนิราวันสัมมาวงศ์ครับพิกัดแปลงก็จะอยู่บ้านหนองคับค่าครับ ตำบลท่าข้อ อำเภอเบญจรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนี่ครับเจ้าของแปลง กำลังยืนให้อาหารปลาชิวๆอยู่แม่แอนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีคร
สวัสดีครับแม่ครับ
ับสวัสดีครับ
<laughs> ให้อาหารปลาชิวๆบ่ครับ
ค่ะ
เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
เศษผสมผสาน
เฮ็ดมาสดๆใหม่ๆเลย
จ้า
ได้จักเดือนแล้วครับแม่
เริ่มขุดบ่อเนี่ยมันเริ่ม เดือนมิถุนา
ครับ
นั่นแหละมิถุนาแล้ววันที่1กรกฎานี่แม่ลงปลา ในสระนี่แหละ
แสดงว่าประมาณ2 เดือน
เลี้ยงปลา2 เดือน
ครับ มีปลากินแล้ว
จ้า
ของแม่นี่ขุดคลองรอบพื้นที่เลยบ่ครับ
รอบพื้นที่
รอบพื้นที่เลย
แม่น
จักไร่ครับ
ไร่2 งาน1 ไร่ 2 งาน
1 ไร่ 2 งาน ในกระชังนั่นเลี้ยงหยังครับแม่นะ
ในกระชังมันมีปลาดุก ปลาสลิด แล้วก็ปลาตะเพียน
ครับ
จ้าแยกกระชัง
แม่แยกกระชังไว้
แต่ว่าบ่อนี่แม่ร่วมกัน เป็นบ่อรวม
ครับ ปรับพื้นที่ ขุดบ่อรอบพื้นที่นี่แต่ก่อนเป็นจั่งใดครับพื้นที่แม่
โอ้แต่ก่อนมันกะ ที่แบบ เฮ็ดแต่นาปลูกข้าวเนาะ มันกะแห้งแล้วมันก็แปลนเอิดเติดอยู่บ่มีหยังต้นไม้ก็บ่มีจังซี่นะ
ครับ
มีแต่ที่ดินนี่ล่ะ
ก็เลยมาปรับพื้นที่
ปรับพื้นที่ตอนแรกแม่ก็คิดว่า พื้นที่เนี่ยคือแบบแม่อยากมีรายได้เกิดนอกจากเฮ็ดนาแล้ว แม่ก็เลยแบบว่าคิดว่า สิมาถมที่ปลูกพริก แต่ว่าในช่วงนั้นมันบ่มีดินมาถม แม่ก็เลยได้เอารถน่ะรถแมคโครน่ะมาขุดนี่ถมนี่แบบว่าบ่ให้ดินเฮาไปไสเนาะ
ครับ
ที่จริงแม่ก็บ่เคยคิดว่าสิเลี้ยงปลาเด้แต่แม่มาเห็นน้ำในสระมันมีแม่ก็เลยคิดว่าเอาปลามาปล่อยซะ เนี่ยก็ได้เลยลงปลา
ครับ
4,000 บาท
ลงปลา 4,000 บาท
4,000 บาทมันถุงละ200เนาะ
ตอนนั้นแม่ปรับพื้นที่นี่ใช้เงินหลายบ่ครับ
นั่นน่ะ 26,000
26,000
แม่น
เปลี่ยนที่นามาทำสวนผสมผสาน
แม่น
จากได้ข้าวปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ
ปัจจุบันนี้ปลูกบักพริกก็ได้ผลแล้ว
ปลูกพริกก็ได้ขายแล้ว
พริกนอกฤดูอีกต่างหากครับพี่น้องครับ
นั่นแหละ
<laughs> ไปครับแม่พาเดินเยี่ยมชมสวนนำนะครับ สวนผสมผสานครับเฮ็ดมาแค่หอยว่าแม่น3 เดือนบ่แม่
แม่ว่าเฮ็ดจริงๆนะกรกฎาสิงหากันยา3 เดือน
ครับ ประมาณ3 เดือนได้ว่าได้กินได้ขายแล้วครับบักพริกก็ได้เก็บขายแล้ว
ได้
บักพริกของแม่นี่ก็ปลูกนอกฤดูบ่ครับ
นอกฤดู
ช่วงหน้าฝนนี่พริกปลูกยากนะแม่เนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดครับวันนี้มาจับบักพริกในช่วงปลูกยากๆนี่มีราคาบ่ครับ
มีราคาแม่ว่าราคามันดีเนาะแม่ก็เลยเลือกปลูกหน้านี้นะ
มาเลือกปลูกพริกใส่หน้าฝน เป็นราคาเลย <laughs> ป๊าดครับบ่อนี่แฮ่งเป็นตาอ่อนซ้อนครับ ปล่อยปลาจักตัวแล้วแม่นี่
บ่อนี่กระสังนี่400 โต
ปลาดุก400ตัวพันธุ์หยังครับ
ปลาดุกรัสเซีย กับปลาดุกอุยใส่กันเลยอย่างละ200
ครับเอาใส่กันเลย โอ้พี่ครับปลานิ่นก็มาแล้วครับพี่น้องครับ
เลี้ยงเล่นๆไว้เถอะเบิ่ง
ครับพ่อกินแล้วเนาะแม่เนาะปลานิ่นนี่
ปลานิลพ่อกินแล้วปีใหม่นี่ล่ะแม่สิขายอยู่
พ่อ โอ้หลายปานนี้ก็สิเหลือกินก็สิได้ขายได้เนาะแม่เนาะ
พุ่นละจังมา เยี่ยมแม่อีกเทื่อนึงปีใหม่
<laughs> ครับผม เอาบัดนี้กิจการบักพริกแม่นี่ได้วางแผนแต่แรกอยู่บ่ครับว่าสิมาปลูกพริกเลี้ยงปลา
แบบ แม่นั่นคิดอยู่แต่กี้ก็คิดเนาะ คิดละมันนี่มัน แม่น่ะแบบว่า คิดมันก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มีทุนเนาะ มาที่นี่แม่มาคิดว่าโอ้ นุแม่ไปเบิ่งใน YouTube เพิ่นนะ บ่มีเงินก็เฮ็ดได้แล้วว่าจังซี่นะ แม่ก็เลยว่าเอ้า ลองเบิ่งบ่มีเงินก็เฮ็ดได้ เพิ่นว่าต้นกล้วยก็ไปขอแม่ก็ไปขอคือเพิ่น <laughs> ไปขอน้ำยายยายแล้วก็ให้ต้นกล้วยมาปลูกรอบนี่ล่ะขอเอานั่นล่ะ
<laughs> หยังครับครับ
แม่ก็เฮ็ดนาธรรมดานี่ล่ะ บัดนี้เฮ็ดนามันก็ได้รายได้ปีละเทื่อ แม่ก็เลยคิดเกิดความคิดว่าโอ๊ยคนเฮาน่ะ มันกินทุกมื้อใช้ทุกมื้ออิหยังซั้นเนาะหนี้สินก็หลายๆจังซี้นะสิมาท่าขายข้าวปีละเทื่อจังซี้ มันก็บ่พอใช้แล้วจักสิไปใช้หนี้ใช้นี่มันก็บ่พอจั่งซี้นะแม่ก็เลยว่าโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดเราสิมีรายได้เป็นมื้อ เป็นเดือน รายปีจั่งซี้นะ แม่ก็เลยว่าบักพริกนี่อย่างขี้ร้ายกะเขาบอกว่า3เดือนได้เก็บ เจ้าของก็บ่มีความรู้เรื่องปลูกพริกเนาะแม่ก็เริ่มเพาะแล้ว มื้อแม่เอาต้นมันมาลงปลูกนี่ ปลูกได้แค่เดือนเดียวมันเป็นหน่วย
<laughs> อืม
มันแบบว่าแม่เพาะไว้แล้ว2เดือนแม่นบ่
ครับ
มาลงปลูกได้เดือนหนึ่งมันเป็นหน่วยบัดนี้แม่ก็เลยว่าเอ้า แม่ก็นับอยู่เด้ว่าแม่สิได้ผลผลิตเดือนตุลาแต่ว่าพริกมันคือเป็นหน่วยก่อน เอ้ามันเป็นดอกหลายปานนี้สิไปเด็ดมันถิ่มอยู่บ่แม่ว่าแม่ก็เลยเอาไว้เลยเอาไว้มันก็เป็นได้ซ้ำนี่ล่ะนี่
ก็ได้ผลเลย
ได้ผลเลยเอ้า บาดนี้ผู้ใดบ่ แบบว่าบ่ทันรู้เรื่องปลูกพริกนะบ่ ถ้าพริก3เดือนนี่นับมาเลยตั้งแต่มื้อเอาเมล็ดลงเพาะนะ นับมาเลย3เดือนมันสิได้เก็บผลผลิต
ครับ
อย่าไปนับเลยอย่าไปเริ่มนับจากเอาต้นมาลงปลูกเด้ นับจากมื้อเอาเมล็ดมันลงนะ
โอ้
3เดือนนับมาพริกนี่สิได้เก็บ
แต่ว่าด้วยความบ่ฮู้แม่มานับ <laughs> นับผิดเวลา
เลย นับผิดมาปลูกได้เดือนเดียวได้เก็บ
ครับ
นั่นแหละ
โอ้แต่ว่าก็ดกอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
ดกแม่ว่าดกนะ
ครับปลูกพริกเพาะกล้าเองพร้อม
เพาะกล้าเอง
ลงทุนหลายบ่ครับ
แม่ซื้อพริกนะกระป๋องหนึ่งนะ450แม่ก็ซื้อถาดเพาะนะ15ถาด เพราะว่าไร่หนึ่งเนี่ยมันใส่อยู่ 2,500 ต้นเนาะ500 ต้นพริกนี่ล่ะ
ครับ
ใส่อยู่ 2,500 แม่ก็เพาะ 2,500 ต้น ที่เอามาลงเลย กระต้นงามต้นบ่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแม่นบ่ ปลูกเล่นไปนั่นล่ะเอาเริ่มต้นก็คือเจ้าของได้กินซะอย่าเพิ่งว่าขายเถอะ <laughs> อยากอายเพิ่นถ้าว่าขายนั่น ขอให้ได้กินเจ้าของนี่ล่ะ บัดนี้ไทบ้านก็ออกมาเล่นนำมันก็ว่าโอ้ย ปลูกพริกนานี้คือสิได้ราคาน้องก็เป็นคือจังเป็นกำลังใจให้เฮาอีกว่าถ้าเฮาเฮ็ดได้คือเฮาสิ ได้ขายพริกราคาดีจังซี่นะ
เพราะว่ามันหน้าฝนคนปลูกบ่ได้
แม่นเขาบอกว่าถ้าปลูกพริกยามที่คนบ่ปลูกน่ะเฮาสิมันสิมีราคาเขาว่า แม่ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งมันก็ แม่นความลาวอยู่ บ่มีแต่พริกให้พ่อค้าพ่อค้าก็มาหลายคนอยู่เด้ เก็บพริกให้ผมได้เด้อจักสิเอาพริกใส่ละให้มันซ้ำนี่นึง
<laughs> อาจจะบ่งามแต่ว่าก็ได้ขาย
แม่นวันนี้ไทบ้านเพิ่นก็ออกมาซื้อนำผู้ละ10ละ20ผู้ละโล2โลจังซี่นะจงไว้ให้พี่น้องเฮากินนำมาละ ถ้าพี่น้องมายามจังซี่ก็เก็บให้
ครับ
บ่ได้แพง
โอ้
แบ่งกันกิน
ครับ
ยามเพิ่นมีเพิ่นก็ให้เฮากินยามเฮามีก็ต้องฝากเพิ่นแหน่จังซี่นะ
ก็พอได้กินได้ขายเนาะแม่เนาะ
พอได้กินพอได้ขายนี่ก็สิเก็บส่งอีกอยู่
ครับ
แม่ค้าหน้ากระแซงมาสั่งเก็บพริกแดงให้แน่เด้อรอกันพี่น้องมันใกล้สิสุกเบิดแล้วล่ะวะ
<laughs> เอาหน้าฝนราคาโลละจักบาทครับ
หน้าฝนนี่ เพิ่นให้อยู่ตลาดกันทะลักนั่นละว่า100
โลละ100บ่ครับ
แม่น เพิ่นมาบอกเมื่อวานนี่ล่ะโลละ100เพิ่นน่ะเอ้าหน้ากระแซงเพิ่นให้แม่60แม่ก็เลือกคือกันผู้ใดให้แพงแม่ส่งผู้นั้น
<laughs> โอ้ครับครับเอ้าแม่บ่มีความรู้เลยก็มาปลูกพริกก็ได้ผลอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
บ่ แม่นี่เป็นคนที่ว่ามักเกษตรอยู่แต่ว่า ถามว่าเมื่อยบ่เฮ็ดเกษตรเมื่อย แต่ว่าแม่ก็ใจแม่น่ะมักเด้มักธรรมชาติอยากปลูกนั่นอยากปลูกนี่
ครับ โอ้แม่ครับพริกต้นนี้บ่มีใบเลยครับ
นั่นแหละ
มีแต่หน่วย <laughs> เอาเฮาปลูกพริกหน้าฝนนี่หลักๆเจอปัญหาหยังครับแม่
ยังแต่หน่วย บ่ได้ฉีดยาแม้แต่บาทเดียวบ่ได้ลงทุนเรื่องยา
ครับ
นั่นแหละฉีดแต่ปุ๋ย
หญ้าอิหยังนี่ก็ลักษณะตัดเอาเนาะแม่เนาะ
ตัดเอา
ครับ
เพิ่นว่าคือบ่เอาผ้ายางผ้าดำคลุมเพิ่นว่า สิคลุมจั่งใดล่ะแม่บ่มีทุนพอสิซื้อผ้ายางมาคลุมแม่ก็เลยว่าเริ่มต้นจากการที่เฮาบ่มีนั่นล่ะเฮาเฮ็ดส่ำเฮามี จั่งซี้นะ
ครับแม่
เฮาบ่มีเงินซื้อผ้ายางเฮาก็เฮ็ดธรรมชาติของเฮาเท่าที่เฮ็ดได้ก่อนเพื่อ เฮาหาทุนแม่นบ่หาทุน นี่รอบต่อไปแม่ก็สิปลูกลงแตงกวา แม่รื้อพริกออกปั๊บแม่ก็สิลงแตงกวา เฮาบ่มีทุนเฮาก็เฮ็ดส่ำเฮามีนั่นล่ะก่อนจั่งซี้นะ
ครับ โอ้ รื้อพริกออกจะลงแตงกวา
ลงแตงกวาแล้วก็แตงกวานั่น2งานปลูกพริกอีก2งานจั่งซี้นะ
ครับ
แต่ว่าแตงกวานั่นมันปลูกแค่1เดือนก็ได้เก็บแล้วซี้นะเก็บขาย
ครับ
พริกนี่มันจะปลูกอยู่3เดือนได้เก็บขายจั่งซี้นะ
ครับ
เฮาก็จะมีรายได้ต่อเนื่องกันแม่นบ่จากเดือนหนึ่งแล้วก็มาขายตัว3เดือน
โอ้
ขาย3เดือนแล้วก็ขายปลาก็ได้ในสาปลาในสามันใหญ่แล้วเฮาขายมื้อใดก็ได้ แต่ว่าแม่จะรอไว้ปีใหม่ซะไว้ถ้าเบิ่งอีกแน่เพราะสามันงาม
พอดีปีใหม่ปลาแพง
<laughs> แพงก็ดีถือว่า โชคดีเจ้าของไปได้ขายปลาราคาแพง
ครับ
ก็ได้ขายข้าวในนานำแม่นบ่ รายได้มันก็จังมาเจอ
โอ้
ค่อยเป็นค่อยไปแม่คิดไปเองซั่นล่ะ
ครับ <laughs>
แบบว่าเป็นหยังคือคิดจั่งซี้แม่แบบว่าแม่บ่เคยไปรับจ้างเพิ่นเนาะ
เอาวันนี้
ไปทำงานกรุงเทพเนี่ย ที่จริงน่ะ ชาวนาเฮาแม่เนี่ยบ่เคยลงกรุงเทพไปทำงานเลยเดะแต่แม่มานั่งคิดว่าเอ้าเฮ็ดจั่งใด นั่งถิ่มๆมาแต่ละมื้อละมื้อน่ะนั่งมานี่หลายปีแล้วบ่เห็นหยังเกิด แม่ก็เลยมาศึกษาจากนี่ล่ะ <laughs> เข้าไปเบิ่งใน YouTube เพิ่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้อ้าวก็ดีตัวล่ะแม่ว่าแม่ก็เลยเอามาเฮ็ดมาปฏิบัติ มันก็เกิดรายได้คือเพิ่นว่าอยู่ มีเงิน100 200หรือบ่มีเราก็อยู่ได้นี่แม่นความเพิ่น เพราะว่าเราก็บ่ได้ซื้อกินอีหลีเราจะกินพริกเราก็มาเก็บแม่นบ่บักเขือส้มเราก็มีอยู่ทางหน้าจั่งซี้
ครับ
บักหุ่งก็มีต้นเราก็ปลูกไว้แล้วจั่งซี้นะเราบ่ต้องไปซื้อเพิ่น คือแบบว่าแทบจะบ่ได้ลง จ่ายค่ากับข้าวว่าจั่งซี้ซะ นั่นล่ะ แต่ว่าผู้ใด ที่จริงน่ะอยากแนะนำอยู่ดอกแต่ว่าถ้าเพิ่นบ่มีใจมักเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่นั่นล่ะ แต่ว่าแม่นั่นมักด้านนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยสิลองเบิ่งว่าซั่นเถาะ ก็บ่ได้ไปคิดอิหยังเนาะอยู่ขึ้นมาก็ แนมไปหาต้นกล้วยก็ ต้นกล้วยก็งามคือจั่งแบบ มีความสุขนำเจ้าของเนาะ
<laughs>
นั่นล่ะ
ครับ
ม่วนในใจเจ้าของนั่นล่ะว่าเจ้าของ เฮ็ดได้จั่งซี้นะ
ครับ โอ้
เบิ่งแหน่บักพริกเป็นตาออนซอนเนาะ
ออนซอนนำครับแม่ครับปลูกได้ช่วงหน้าฝนถึกมีราคาพอดี
ขนาด บ่ได้ฉีดยามันยังบ่ตายปานใดเดะ
ครับ แต่ว่าถามว่าต้นบ่งามมันก็มีเนาะแม่เนาะ
ต้นบ่งามก็มีมันเป็นของคู่กันก็สร้างมันเถาะ <laughs>
ครับ โอ้ของแม่นี่ดินเหนียวเลยเด้ครับพี่น้องครับ
ดินเหนียวดินบ่งามแม่สิปรับสภาพดินใหม่อยู่
ดินก้นบ่อครับเอาก่อนปลูกแม่เตรียมดินจั่งใดก่อนครับนี่
เผาแล้วก่อน เตรียมดินแม่ก็ไถโอ้แม่เอาปูนขาวมาหว่านก่อน ปูนขาวสอบเดียว ใส่ขี้ไก่ลงไปประมาณ50-60สอบนี่ล่ะ
ครับ
ใส่ขี้ไก่แล้วก็ปั่นยกหล่อง
โอ
ปลูก้เลย
แล้วก็ปลูกเลย
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่นี่
พ่อครับ
สีดปุ๋ยทางใบอย่างเดียว
ครับครับบัดนี้เบิ่ง
เพิ่นว่าให้ใส่ปุ๋ย15 15แม่ก็บ่ได้ใส่แล้วบ่มีเงินซื้อ
<laughs> เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
อ่า
มุมนี้แห่งสวยงามครับไฮ่นานี่ก็ไฮ่นาพ่อบ่ครับ
ให้กับของเองแหละมันไล่สองงาน
ครับ
ไล่เครื่องท่านละ
นี่ครับ
ที่กับทาง
เปลี่ยนคนครับพี่น้อง มาถามคุณพ่อเพิ่นครับบัดนี้ คุณพ่อ สมพงษ์ สัมมาวงศ์เนาะพ่อเนาะ
แมน
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
<laughs> บรรยากาศดีเนาะครับ
<laughs>
<laughs>
บรรยากาศก็ซ้ำลามันกำลัง หันมาช่วงฝนตกก็บ่ดีปานใดแล้วฝนลิ่นทุกมือ
ครับ <laughs> เพิ่งเริ่มเฮ็ดมาได้3 เดือนบ่ครับ
3 เดือนแต่ว่ากบเรื่องอาทิตย์หนึ่ง
กบนี่เพิ่งเอามาใหม่
ลง อาทิตย์เดียว
ครับ
กบนี่ลงอาทิตย์หนึ่ง400
อันนี้
ตัวอยู่นี่
ครับ
ก็เห็นเพิ่น เฮ็ดกันเลี้ยงกันก็เลยลองอยากลองเบิ่งกับของตัวเองเนาะอยากเฮ็ดด้วย กับของเองไอ้กับของเองมาอยู่จั่งซี้ก็สำบายใจได้ล่ะอยากปลาเฮาก็โตกกิน
ครับ ครับ ครับ
หาอยากปลานิ่นปลาตะเพียนเฮาก็โตกกิน บ่หวานเอานะเอาเบ็ดสิดเอา
เบ็ดเสร็จเอาพอกิน
สิซ้ำกินกับของซ้ำกินครอบครัวพี่น้อง
ครับ
อยากปลาดุกก็มีก็กินปลาดุก
<laughs> ครับ
อยากหอยเชอรี่ก็เอาขึ้นมากินกับของบ่เลี้ยงไว้นำ <laughs> หอยเชอรี่ก็มีหอยขมก็มีอย่างซี้นะบักทั่วก็มีอย่างซี้บักทั่วก็
ครับ
ช่วงนั้นก็ปลูกหันก็ลื้อทิมแล้วมันปลูกไม้มันก็เลยปลูกไม้อีก
อ๋อหม้องปลูก
มันก็ แม่นก็ปลูกไปเรื่อยไปว่าปลูกต้นนี้ยบแล้วเขาก็ปลูกไม้ขึ้น
ครับ
หมุนหมุนหมุนไปนะ ก็แบบว่าสิคล้ายๆว่าห้าห้องสิบ่ได้ซื้อนะ พอคิดเพียงสั้นเด้
อันนี้บ่อหยังครับพ่อนี่
ก็พ่อเนี่ย แต่
สีขาวๆนี่นะครับ
มันเอาปูครับปูมาไว้ว่าสิไว้เพาะพันธุ์มันอยู่นี่ละปู
ครับ
แต่มันก็เป็นข่างเนาะบวบห่อละบวบเง่า
ครับ
ก็เลยปูหน้าไปยามผ่ามากก็แล้ว <laughs> นี่ละแต่มันสิเหลือทำไดว่าจะไปเพาะพันธุ์มันก็มีอยู่
ครับ
ยังเอายัง
เอาสุดท้ายนี่อยากให้พ่อแนะนำผู้ที่กำลังอยากเฮ็ดนะครับอยากเริ่มเฮ็ดนะครับเริ่มจั่งใดดีครับพ่อขั้นแรก
โอ้ยคันคือพอเนาะคันว่าเฮ็ดคือเฮ็ดเลยเนาะคันผู้อยากเฮ็ดก็ตัดสินใจเฮ็ดเลย บ่ว่าจะไปคิดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นแรงของเราเองเนาะ เป็นทุนก็คือว่าทุนก็คือ ทุนกับของเอง ส่วนว่าส่วนบางคนเพิ่นก็ว่าเป็นอันของโครงการมันบ่แม่นตัวนี้มัน ทุนเองทุนกับของเองนะผู้ลงพอผู้ได้เฮ็ดก็ เฮาบ่ต้องลงทุนหลายคันยิ่งนี่พ่อนี่เฮ็ดผิดอยู่ พอมีรถพอที่แรกพอดูดเอายังไข่ยังว่า พอรถเบิกก็ยังไข่รถเบิกก็คันมีรถสมนี่เบิกก็ดีกว่าเฮาสิประหยัดทุนอีก
อ๋อ
นี่พ่อคิดผิดอยู่ที่แรก พอเบิกขึ้นเอาพอลงมันรถไถมันก็ลงได้อยู่แล้ว2 เมตร มันเบิกขึ้นมาเบิกขึ้นมาเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ แล้วก็บ่เป็นหยังเพื่อจะเฮ็ดก็ จังเฮ็ดจังเฮ็ดแบบความคิดของพ่อแต่อัน
<laughs>
พี่เนาะ
ครับผม โอเคครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณคุณพ่อ
สมพงษ์
สมพงษ์สัมมาวงศ์นะครับเนาะ <laughs> หลงแต่ชื่อกับนามสกุลครับพ่อเอาขอบคุณพ่อหลายๆครับที่
สม ครับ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 
พาเดินเยี่ยมชมแปลงครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับแม่เพิ่นกำลังเดินเยี่ยมชมแปลงอยู่
<laughs>
<laughs>